อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูลังกา ก่อนขึ้นถ้ำนาคี นั่นก็คือ น้ำตกตาดโพ ซึ่งมีความสวยงามทางธรรมชาติของน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไหลผ่านหินเป็นชั้นๆ จึงทำให้เกิด น้ำตกที่เป็นชั้นต่างๆ จึงมีความสวยงามอย่างยิ่ง เหมาะแก่การท่องเที่ยว เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักอีกหนึ่งจุด นั่นก็คือน้ำตกตาดโพครับ สำหรับน้ำตกตาดโพนี้จะเป็นน้ำตกตาดหินนะครับ ซึ่งจะอยู่ชั้นแรกก่อนที่จะขึ้นถ้ำนาคีนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดที่มีน้ำตกไหลลงมานะครับ จะเป็นหิน ลักษณะเป็นชั้นๆ ก็จะไหลลงมาเป็นชั้นๆแบบนี้ จะมีแอ่งรองรับด้วยนะครับ ผู้คนเขาก็มาเล่นน้ำกันนะครับ อันนี้ก็จะไหลลงมาแล้วก็มีแอ่งรองรับ ก็จะมีโขดหินต่างๆให้ เราได้นั่งชมวิว ส่วนน้ำก็จะใสจนมองเห็นหินด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็มีความเย็นเป็นอย่างมาก เนื่องจากไหลผ่านหิน จึงทำให้มีความเย็นของหินติดมาด้วยนะครับ รอบข้างก็จะมีต้นไม้ขึ้นล้อมรอบ ทำให้เขียว มองไปก็เขียวขจี บรรยากาศดีครับที่นี่เย็น ตรงนี้โขดหินที่ นักท่องเที่ยวเขามาเล่นน้ำแล้วก็มานั่งชมวิว ท่านผู้ชมก็สามารถมานั่งถ่ายภาพได้นะครับ บนโขดหิน เหมาะเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ใครที่เครียดจากการทำงาน ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ที่นี่นะครับ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อน อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความสุขที่มีอยู่จริง ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขครับ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งถ้าเราแบกรับแต่เพียงคนเดียว ถ้าเราไม่ยอมปล่อยวางบ้าง ปัญหาเหล่านั้นก็จะสะสมไปวันละนิดวันละหน่อย ก็จะทำให้เราหนักขึ้นหนักขึ้น จนบางทีเราก็รับมันไม่ได้นะครับ ครับวันนี้ก็ลากันไปด้วยสายน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เสียงเพลงเพราะๆบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไรนั้น เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ